วัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Team Building นะฮะนี่เป็น EP แรกของเรานะครับ เป็น EP Demo ก่อนนะครับ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นคือ real ทั้งหมดนะฮะ ก็หลักการของรายการนี้ทำทำไมนะ
ทำทำไมนะ
รายการนี้นะครับคือรายการ Team Building นั่นเองนะครับ แต่ Team Building ที่ออฟฟิศมันอาจจะเบื่อครับ เราก็เลยมาทำกันแบบนี้ครับ เป็นรายการให้ดูว่ามีเกมอะไรมาทดสอบ แล้วเราจะชวนบริษัทของคุณมาเล่นเกมร่วมกันกับเราครับ และเกมที่เราจะเล่นในวันนี้ชื่อว่าเกม
ตายเพราะ
ใช่
อะไรนะ
นี่
Spyfall
เขาเรียกว่าส่งให้แบบชุบฉับชุบฉับนะฮะ
เออ
นี่คือทีมของ Actionx2 นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยผม 2 ครับ
แต้วค่ะ
ตั๊กค่ะ ลูกแก้วค่ะ
GR ครับ
และก่อนจ้า
อ่านะครับ เอาล่ะนะครับดังนั้นครับ คุณแต้วจะมาอธิบายกติกาให้ฟังว่าเล่นยังไง
นี่สุดยอดไปเลย
เอ้ ย เออ
เกมที่เราจะเล่นนะคะ ชื่อว่าเกม Spyfall นะคะ ก็คือมันจะมีสถานที่ที่ทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่ามันคือที่ไหน แต่จะมีแค่ spy คนเดียวเท่านั้นนะคะ ที่ไม่รู้ว่าสถานที่นี้คือที่ไหน จริง ๆ หาดูได้ค่อนข้างทั่วไปนะคะ ใน YouTube เขาเล่นกันเยอะ แต่ว่าเราไม่เคยเล่นเลย เราก็เลยจะมาลองเล่นกันหน่อยว่า เอ้ยถ้าเกิดว่าเราเล่นเกมที่มันเป็นแนวแบบพวก spy พวกซ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะแบบมี react กันยังไง หรือว่าจะแบบเราจะจับ spy กันได้ยังไงนะคะ วิธีการเล่นก็คือ เดี๋ยวเราจะมีฉลากออกมาเป็นสถานที่นะคะ ทุกคนก็จับฉลากของตัวเองไป คนที่ได้บัตรของ spy ก็จะไม่รู้ว่าที่เนี่ยคือที่ไหน แล้วเสร็จแล้วเราก็จะถามคำถามกันนี่แหละค่ะ
อืม
มีเวลาทั้งหมดประมาณ 10 นาทีนะคะ คนที่เป็น spy ก็ต้องเดาให้ถูกว่าที่นี่คือที่ไหน ส่วนคนอื่นๆก็ต้องเดาให้ถูกว่าใครคือ spy
ยัง
โอเ
อ่า
ตรงนี้เดี๋ยวเราขึ้น
ค
info แล้วมีมีไว้ขึ้น อ่านะครับ
อ่า หรือไม่งั้นก็ไปดูช่องอื่นมาก่อนแล้วก็มาโอเคค่ะ
เออ
อันนี้ง่ายกว่า
เออ
จะได้เข้าใจด้วยเนาะ
เออ
อ่ะว่าแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีไหมฮะ
เออ โอเค
ย้ำอีกทีนะครับ ทีม Building มาจาก teambuilding สร้างสายสัมพันธ์ในองค์กร แต่เราอยากทำเป็นเวอร์ชั่นที่มันสนุกแบบเกมโชว์
ไอ
นะอ่านะครับ เพราะเราเกิดกันในปีประมาณ 2,000
เฮ้ย
สองนาที
แล้ว
มาแล้ว
ตกใจมาก
หน้าหน้าหน้ามึงแบบเออ
เอายัง เอายัง ตบเสร็จยัง
ไป
มาเริ่มเกมจ้ะ
ฉลากกันคนละใบแล้วเรียบร้อย
แล้วเดี๋ยวเราจับเวลา 10 นาทีนะคะ ให้เริ่มหาจากด้านไหนดีคะ
โอ้ได้ออกอ่า
อันนี้เอางี้ให้ทุกคนพูดตำแหน่งของ อ่ะกูจับเวลาแล้วนะ
ไม่สิ
ทำไมต้องพูดตำแหน่งด้วยอ่ะ
เออ
ไม่ใช่เหมือนแบบอธิบายตำแหน่งตัวเองคร่าว
โฆษณา
อ๋
โฆษณาตัวเอง
ๆสั้นๆว่าตำแหน่งของเรามันแบบหน้าที่
อ
มันย้าย
ประมาณไหนอ่ะ
สบายปะ
เออ
สบายปะ
ไม่ใช่
สบาย
แน่เลยอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แน่เลย
ขอตอบค่ะ
นางพิงดิมองไม่เห็น
เออแน่เลย
สบายปะอยู่ดีๆให้คนอธิบาย
เออ เออให้คนอธิบาย งั้นเริ่มที่แต้วก่อนเลย
เริ่มที่พี่แต้วก่อนเลยอ่ะ
อ่ะ ตำแหน่งของฉัน ฉันจะมีห้องที่ฉันจะต้องอยู่ของตัวฉันเอง
อันนี้ต้องพูดความจริงปะ
ความจริงดิ
เอาโกหกไม่ได้เอา spy ก็โกหกไม่ได้เหรอ
อันนี้คือ
อ้าว สบายปะ
spy เหรอ
อ้าว
ตำแหน่งผมมันน่าเบื่อ
เออ
ไม่คือแบบ
สบายปะอ่ะ
อ๋อ เราต้องตอบความจริงดิ
ไม่จะ
ไม่เคยเล่นเหมือนกัน อย่าอย่าคาดหวัง
อธิบายสั้นๆดีกว่าไม่งั้นน่ะ spy จับ
อธิบายสั้น
ก็นี่ไงอธิบายสั้นๆว่าเป็นตำแหน่งที่จะมีห้องของตัวเอง
ได้เออ อ่
อ่า
ตามคุณสองค่ะ
า
ๆ ผมก็มีห้องของตัวเองเหมือนกัน
ห้องอะไร
อ้าวพูดทำไมอ่ะ
เออ
มีห้องของตัวเอง แล้วถ้าไม่มีผมพวกคุณน่ะลำบาก
เป็นห้อง
อ่า
อ่า
อ่า อ่า อ่า อ่า
เราอะ
อ่า
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อน เราอะทุกคนต้องการ
เออเงินเหรอ
เออ
เราอะช่วยทุกคน
อันเนี้ยสำคัญที่สุดถ้าไม่มี
โดนแล้ว
เออ
หนี้ก็ไม่มีทางเกิดขึ้นมาได้
อ่
อ๋อ
โอ้
าชง
ใช่ค่ะอีฉันมีนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวกูถามนะทุกคนอยู่ที่สถานที่เดียวกันใช่ไหม
เออ
อ่าคุณปอปอ
ทำไมอะ
ดีนะดิฉันมีเวลาทำงานอ้าว
คุณแล้ว
ของผมนี่คือก่อน
อันเมื่อกี้เหรอ
แค่นั้นเลยเหรอ
มีเวลาทำงาน
ไม่พูดเยอะไม่ได้ไง
อ่า
เออ
โอเคอ่ะ
ของผมนี่คือก่อนที่จะกลับบ้านเนี่ยต้องมาหาตำแหน่งของผมก่อนอ่
ทำไมอ่ะ
อ่า
าอยู่ในอยู่ในห้องเหมือนกันแต่เป็นห้องอาจจะห้องแอร์อะไรอย่างนี้
เจ้าอาวาส
อ๋
ห้องแอร์ห้องแอร์
อ่าเริ่มคำถามนะคะ
อ
ให้ดิฉันถามก่อนแล้วกันนะคะ
เออ
ดิฉันถามคุณสองค่ะ
ถามแก้วก่อนดีกว่า
เออ
อ้าว
ไม่รู้
กูถามก่อน
อ่ะถามถามมาดิถามมาดิ
เป็นอะไรวะเนี่ย
ถามได้เลย
ตำแหน่งของคุณเนี่ยค่ะ
ไม่มีพิรุธไม่มีไม่มีพิรุธ
ตำแหน่งของคุณเนี่ยค่ะ เงินเดือนเนี่ยมันอยู่ประมาณช่วงช่วงๆเท่าไหร่คะ
ก็พอจะส่งลูกได้
อ่า
พอจะซื้อปลาทูซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งให้ลูก
โอ้โห
อืม
เออ
อืม
แค่นั้นก็พอแล้วจะไปเอาอะไรมาก
อ่าอ่า
อ๋อ
อันนี้เอาในเกมนะไม่ได้เอาชีวิต
เออก็เล่นซะแห้งเลย
ในเกมไงเออ
อ่าอ่าต่อถาม คนอื่นถามถามคนอื่น
fasting fasting เนี่ยคือยังไง
คุณแก้วครับ
ค่ะ
ต้องเป็นหนี้เท่านั้นเหรอถึงจะไปหาคุณได้อะ
เออ
จริงๆก็รับบทนะ จะมีหนี้หรือว่าไม่มีหนี้ก็ได้
เออ
เอาละเอาละ
คุณกรณ์คะ
ค่ะดิฉันทราบค่ะ
ที่ว่าเวลาทำงานเนี่ย มันกี่โมงถึงกี่โมงคะ
โอ้ยมันก็เวลาเออเขาเรียกว่าอะไรเวลาปกติที่คนทำงานกันอ่ะเออเช้าถึงเย็น
อ่าเวลาปกติ เช้าถึงเย็นด้วย
หลวมมากอ่ะ
เออ
มึงดูหลวมมาก
ไม่รวมนะคำเลยตอนนี้
จ้างหน่อย
ถามคุณแต้วค่ะเออ
มาค่ะ
เอออาชีพเนี้ยมียูนิฟอร์มไหม
มีค่ะ
เออ
สวยไหม
ใส่ทุกวันค่ะ
อ่า
โอ้โห
เปลืองอยู่นะ
spy เขาไม่เปลี่ยนชุดเหรอคะ
ถาม ถามจูเนียร์ถาม
ไปเวทได้ไหม
เออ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 
ถามจูเนียร์
อ่า
มันพูดว่าอะไรวะตอนแรกอะ
อ้าว
อ๋อ ต้องออกมาลาใช่ไหมโอเค โอเค
ก่อนก่อนจะกลับต้องมาหาผม
ก่อนกลับก่อนกลับ
ก่อนกลับก่อนกลับ
กลับมาหาผม
แล้วอาชีพเนี้ยตำแหน่งที่คุณอยู่เนี่ย คุณอยู่ตำแหน่งประมาณไหนคะ
มาไหนอ่ะก็ได้ทุกตำแหน่ง
อืม
แล้วแต่
เฮ้ย
ควางจัง
กว้างจัง
คือตำแหน่งกับตำแหน่งนี้มันเป็นคือเวลาเราไปเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าคนคนนี้อยู่ตำแหน่งเท่าไหร่อยู่ตำแหน่ง
เออ
เราว่าจูเนียร์
หมายถึงลูกค้า
ทีม
โหวตเลย
ไม่ใช่ spy จูเนียร์ไม่ใช่ spy
อ่าใช่ใช่ใช่
เอ อเอ้ย
เออ
จูเนียร์ไม่ใช่ spy แน่นอน
ผมเจอ spy แล้ว
คำถามที่สอง
เนี่ยมึงไม่คิดจะถามคนอื่น
และชี้เงาไม่มีเลยมั้ง
อะว่าไง
ปกติเวลาช่วงพักเที่ยงเงี้ย พี่ต้องต้องกินข้าวที่ไหน
โอ้ยพี่ไปกินโรงอาหารไม่ได้หรอก
เออ
พี่ต้องกินที่ของพี่
เออ
ที่ไหนอ๋อ
ก็ที่มันมีที่ของพี่อยู่
สี่นาที ถามเลยค่ะ
เออ
พี่ตั๊ก
เออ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 
ค่ะ
ที่ทำงานพี่อยู่ชั้นไหนอะ
พี่ไปทุกชั้น
อืม
รับบทแม่บ้าน
เออ
ซึ่งเขาไม่รู้เลยนะ ว่าสถานที่เราอยู่ไม่มีชั้น
เด้อ
ปล่อยไก่ปล่อยไก่
ไม่ไม่
ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเข้าใจผิดกูแค่จะดักเขาเดี๋ยวย้อนเข้ากูย้อนเข้ากูแน่ละ
ปล่อยไก่ปล่อยไก่ปล่อย
ปาดปะตา จ้าจ้าจ้า
อะไรนะที่มีฉัน
อ่าแล้วแล้วต่อต่อต่อ
ไม่มีชั้นนะ
มีพี่ตั๊กไม่มีเหรอพี่ตั๊กอยู่มีหรือไม่มี
โอเคไหมฮะ อ๋อ
ผมมีผมมี
อ่ะแก้ตัวไปอ่ะ
ไม่ทัน
โอ้ยอย่าเข้าใจผิด
เออ
คุณไม่อยากทำร้ายผมหรอก
อ่ะอ่ะต่อ
อ๋อเหรอ
ผมรู้ว่าใครเป็น spy
ถามก่อนค่ะ
อ่ามา
ค่ะ งานที่คุณทำอะค่ะ เปียกไหมคะ
ถามว่าเปียกไหมมันแล้วแต่ช่วงอะนะมันแล้วแต่ช่วงอะบางช่วงไม่เปียก
ทำไมกล้องตอบมันไปทางนั้นหมดเลยอะ
บางช่วงมีร่มไงถือ
อ๋อ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ถามที่สอง
ยิงเขาค่ะ
ว่า ว่าอะไรมึง
อะไร
มึงขับมึงกลับไปขับยานเลยนะ
เออสถานที่เนี้ยที่พี่สองอยู่อ่ะ
อืม อ่า
อายุที่อยู่มากที่สุดในสถานที่เนี้ยเออแรงไหน
ช่วงอายุช่วงอายุที่มาที่มาที่นี่บ่อยที่สุดอ่า
เออช่วงอายุ เออ
อายุของคนที่มาที่นี่เหรอ
ใช
อ่า
อุ้ย
่
พี่บอกเลยนะที่ที่ทำงานอ่ะมี
บ่อยที่สุดนะ
มีตั้งแต่เด็กยันแก่
เออ
เออ
เด็กยันแก่เลย
ตาแข็ง
ฮะเรื่องจริงนะเว้ย
กว้างซะด้วยกว้างซะด้วย โอ้โห
หัวโขกมัน
แน่
มันเด็กยันแก่จริง
ตอบซะกว้าง
ถาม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 
LK ถาม LK เลย
เนี่ย
ที่ทำงานของ LK อ่ะ เชื้อโรคเยอะไหม
เยอะไหมเหรอ ก็ไม่ค่อยนะ เพราะว่านี่เป็นคนสะอาดอะ
กลัวชัดกลัวชัดกลัวชัด
เอางี้นะกูอ่ะเอ้ยหนูอ่ะไม่ใช่ และเนี่ยไม่น่าใช่เพราะว่าไอ้สองคนเนี้ยมันน่าช่วยกันถามได้
เออ
เออ
อ่าแสดงว่า
เออ
อ่าแสดงว่า
เพราะไปทางเดียวกัน
คือตรงเนี้ยไม่ใช่ตรงเนี้ย
อยากไปภูมิลมหนาวครับ
ไม่ใช่
นี่ก็ไม่ใช่นะ
นี่ไม่ใช่
อ่าอ่า
อ่า
ไม่ใช่หนา
แต่ก็ไม่ใช่
อ่า
ไม่ใช่
มีชั้นอยู่
อ่
แต่
จะ
า
ตั้งแต่เป็นหนี้แล้ว
บ้าเหรอ
ตั้งแต่เป็นหนี้ตั้งแต่สะอาด
นี่นี่หมายถึงตัวนี่นะ
ไม่ตั้งแต่ไม่มีชั้นแล้วตั้งแต่มี
นี่คือ LK
เออ
ชั้น
นะ
อ่าถาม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 
เดียวแล้ว
ถาม
เออ
JR ดีกว่า
บอกไม่ได้ ถามย้อนไม่ได้
ที่บอกว่าอาชีพที่ทุกคนต้องมาเจอ
เออ
อืม
ก่อน
อืม
กลับบ้าน
เออ
ใช่
แล้วก่อนมาทำงานต้องเจอไหม
แล้วแต่ว่าเดินผ่านหรือเปล่า
อืม
อืม
เอออะไรเนี่ยอาชีพเขา
หุยแก้วว่าน่าสงสัยนะเอาจริง
เดินผ่านแล้วก็อาจจะต้องทักต้องต้องทักเองด้วย
เอออะไรอาชีพเขา
แก้วไม่น่าสงสัยหรอกทุก
อะไรเงี้ย
เป็นเขาเรียกว่าพระพุทธรูปปางยืน
คนชัดชัดเลย
ไม่
ทำไมคิดอย่างนั้นน่ะ
ชัดเลย แก้วชัดแล้ว
หนึ่งนาทีสุดท้ายหนึ่ง
นี่ตอบความจริงทุกอย่าง
หนึ่งนาทีสุดท้ายค่ะ J R J R
อ่ะถามใครถามเจอาเจอาถามใคร
จบแล้วตั๊กแล้วกัน
J R
ผมคลีน
ถามพี่ตั๊ก
ได้ได้
ชั้นหนึ่งอะ
พี่ตั๊กกลับบ้านประมาณกี่โมง
โหบอกไม่ถูกเลย
แล้วแต่กะฮะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าติดลูกค้าไง
ติดลูกค้าด้วย
เออ ถ้าติดลูกค้าบอกไม่ถูกเลย
เจ็ดวิถามใคร
เออ
ติดลูกค้ากูสงสัยแล้วเนี่ย
สิบเจ็ดวิเหรอ ถามใครอ่ะ
เนี่ยกูว่าแล้วป้าตักชอบ
มีติดลูกค้าด้วยเหรอ
ลูกค้ากูสงสัยนะเนี่ย
สอง
เอาว่าไง
สอง
ว่าไง
ที่นี่มีแอร์ไหม
โอ้ย
สั่นไหมสั่นไหม
ไม่มีอยู่ไม่ได้นะ
เออเหรอ
เออแต่บางที่ก็ไม่มีว่ะ
อ่
ได้เหรอ
อ่า
าโหวตโหวต
โหวตแล้วต้องโหวตแล้วนาทีนี้
โหวต
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ
เอาจริงปะสิบนาทีที่ถามกันอะจำไม่ได้แล้วอะว่าใคร
แต่ตอนนี้ไปไปมาแอบสงสัยลูกแก้ว
ผมเจอแล้ว ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
ใส่อะไร
LK คุณคือคนร้าย
เออคิดเหมือนกัน
คุณคือ spy
ไม่ใช่
คุณตอบมั่วมากเลย
มั่วอะไรนี่ชัดมากเลยนะ บอกว่านี่เป็นคนสำคัญอะ
ก็เลยนะสำคัญสำคัญน่ะ ทุกคนก็สำคัญหมดอ่ะ
มี
สถานที่เนี้ย
เออ
อ้าวอันนี้ยังถามอยู่เหรอ
เอาแล้วแต่ อยากพูดอ่ะ
อันนี้มึงคือ protect ตัวเองแล้วอ่ะเออ
ได้อยากเอออยากจะพูดแก้ตัว protect
ต้อง protect ตัวเอง
สถาน
เอง
แล้วอ่ะ
ที่เนี้ย ไม่มีแก้วไม่ได้
รปภ
แม่บ้าน
อาโหวตไหม
เออหนึ่งสองสาม
แกขอโทษละกันพี่ไม่รู้แกขอพี่
อะไรตั้งที่ผมทำไม
เฮ้ย ไม่เอาเปลี่ยนคำตอบได้ปะ
อ่ะ
อุ้ยเนี่ยและเนี่ยได้เลย
ทำไมต้อง แม่ทำไมต้องติดลูกค้าด้วยอ่ะ
เอ็ด
เพราะว่าถ้าพูดไปอ่ะ
อ่ะสรุปใครโดนอ่ะ
มีคนรู้นะ
ที่สองแน่นอน
ถ้าพูดไปอ่ะมีคนรู้
เอ้ารู้ เอ้าถ้ารู้พี่ก็ปลอดภัยไง
หมายถึงพี่สองรู้ใช่ไหม
ก็เลยต้องติดลูกค้าไง
ไม่แต่ spy ก็ อ๋อ
เข้าใจเปล่า
ใช่
ถ้าพูดไปอะเร็วรู้เลย
ดึงดูลูกแก้ว
แต่ลูกแก้วอะชัวร์
พี่สอง
พี่สองดีกว่า
พี่สอง
หรอ
พี่สอง
เอาจริงๆนะ
เธออย่าลืมนะ
แล้วพี่สองก็รู้ว่าแก้วเป็น
ไม่ไม่อยู่ก่อนนะ
เขาไม่มี
ใคร
เล่นเวลาเล่นเกมนะ
ชั้น
ใช่
เว้ย
เขาไม่มีชั้น
เล่นเกมหมาป่าคุณต้องฆ่ากูกันก่อน
อ่าโบยกมือยกมือยกมือ
เขาชัด
เอาไปอะไร
ยกมือ
มาก
เอาดิเอา
เอา
เขาชัด
ดิ
ไปไป
มาก
เฮ้ยมันรีโมทเนี่ย
หนึ่งสองสาม
สาม
กลัวชัดกลัวชัดว่าสถานที่เราอยู่ไม่มีชั้น ไม่มีพิรุธไม่มีไม่มี
ก็เลยกลางกลางและคุณคือ
แม่งเอ้ย
และคุณคือ
และเอาอย่าไปอกอีก
เฮ้ย
ผม ผมเป็นแม่บ้านธรรมดา
จะอยู่ชั้นเดียวเหรอ
บ้าน
เออ
ผมแกล้งเขา
พี่อะไรมีละ มันมีชั้นเดียวซะที่ไหนอ่ะ
เอาแกงทำไมอ่ะ
ไม่ ผมก็จะดู reaction เขาไงว่าแบบ คิดซ้อนไง ถ้าเราบอกว่า
มีคลิปตอนอีกเหรอ
เออแบบว่าคิดซ้อนไงแบบว่า มันมีชั้นเดียวแล้วเขาจะเฮ้ย ถ้าเขาตกใจแปลว่าอะไร เอ้ากูพลาดไง แต่เราทุกคนรู้ไงว่ามีหลายชั้น แต่ไม่รู้ไงทุกคนจะไม่ไว้ใจกู
อ๋อ
อ่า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 ใครเป็น spy คะ
พี่พูดอยู่
ไม่ใครเป็น spy ตอนนี้ยกมือได้แล้ว
เออตอนนี้ต้องต้องต้องเปิด
อ๋อ
เออ
ตัวแล้ว
อะไรวะเนี่ยต้องกลับไปช่วยเขาถาม
แรงมาก
อีกแล้วบ้าง
ช่วยเขาถามอีก
อีเปิดประตูฉันว่าแล้ว อีตรงประตูเนี่ย
มันแน่เลย
ไม่ แล้วมึงเนียนมากไอเนี่ยโดน spy หลอก
เออ
นั่งคุยกับเขา
กูก็โดนไง
และเนี่ย ไม่น่าใช่เพราะว่าไอ้สองคนเนี้ยมันน่าช่วยกันถามได้
เออ
เนี่ยไม่ใช่
ไม่ใช่แน่นอน
เนี่ย
ไม่ใช่แน่นอน
คือดีใจมากเลยนะตอนที่เขาหาพวกโอเคกูเรียบร้อย
เออ
อ่าแสดงว่า
น่าเป็นพวกกับใครจริงว่ะ
อ๋อแต่ไม่คิดถึงพี่กรณ์เลยอ่ะ
และ
เออ
อ่ะ
คำตอบคือ
น่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าป่ะ
ผิด
อะไรอะโรงเรียนเหรอ
โรงเรียน
ฮะ
ไม่ใช่โรงเรียน
โรง
อ้าว
โรงพยาบาล
พยาบาล
อ้าวกูอ่านเป็นโรงเรียนมาตลอดเลย
เอาสรุปสรุปมึงเป็นอะไรนะ มึงเป็นอะไร
พยาบาล
ฉันเป็นบุรุษพยาบาล
กูมีห้อง
เล่นเวอร์ชันไหนวะเนี่ย
เธอเธอเป็นการเงินใช่ไหม
เภสัชเภสัช
เอาเภสัชเธอเป็นผอใช่ไหม
นายแพทย์
อ๋อ
อ้าว
ทันไหม
แล้วมาพูดทำไมว่าหนี้ ถ้าไม่มีหนี้นะ เราก็คิดไง อ๋อหนี้เงิน
ก็ถ้าเกิดไม่มีหนี่ก็คือเนี่ย นี่คือลูกแก้วก็บอกแล้วนี่คือลูกแก้วนะ
นี่คือฉัน เออ นี่คือฉัน
เราก็นึกว่า
นี่ลูกแก้วนะ
เราก็นึกว่าเป็นธนาคารอะไรอย่างเงี้ยเราแบบ
เป็นหนี้
เพราะว่ามันไม่มีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมาหลงตอนที่ถามแรงอายุเออ
มึงแล้วคำถามก็คือ โรงเรียน โรงเรียน โรงเรียนทำไมไม่เลิกงานสี่โมงเย็น โรงเรียนหมายถึงโรงเรียน
อ๋อ เขาเลยสงสัยฉัน
เอาเลยสงสัยว่าพี่บอกว่าพี่ไม่มีเม็ดพี่ไม่แล้วแต่ลูกค้า
ทำไม แล้วแต่ลูกค้าได้
เออ
อันนี้หนักหนักกว่า
ยังไง
spy คือหลอกตัวเอง
เออ
แล้วแต่ลูกค้าได้ยังไง
เดี๋ยว
คือตอนเนี้ยรู้แต่ไม่รู้ว่าตำแหน่งเนี้ยมันอยู่ตรงไหนของสถานที่อะ
มันมี
มันยากขนาดนั้นเลยเหรอพี่
เออ
เริ่มจากผู้ชนะ
เออถามพี่สองเลยละกันในกรุงเทพเนี่ยมีกี่ที่
ในกรุงเทพจริงๆน่าจะหนึ่งแต่ถ้าเกิดไม่ใช่กรุงเทพด้วยอ่ะต้องเป็นสอง
อ่า
อืม
หล่อแล้วอ่าเอางงแล้วงงแล้ว spy เลิกลักแล้ว
นี่ลูกแก้วลูกแก้วลูกแก้ว
อีกแล้วเหรออะไรพี่สองต้องถาม
พี่ตั๊กผมว่าพี่ตั๊ก
พี่สองต้องถามต่อไง
เออพี่สองอ่ะสองถาม
ถามต่อถามต่อ
สงสัยใครถามเลย
แต้ว
ค่ะ
ตาแข็ง
ที่ทำงานมีกี่ชั้นน่ะ
โอ้โห
ทำงานอยู่ที่จับได้ที่ทำงานมีกี่ชั้นน่ะ
ที่ทำงานใช่ไหมคะ ค่อนข้าง
คว้างเลย
แล้วแต่ แล้วแต่แล้วแต่
คว้างไก่
ไม่เคยนับเหมือนกันไม่เคยนับ
คว้างขวาง
มากกว่าสองชั้นขึ้นไป
อ่า
อ๋อ
โอ้ยตายตอบอย่างนี้
ถามต่อเลยนะคะ
อ่ามา
ถามลูกแก้วดีกว่าค่ะ
มาสิคะ
โดยทั่วไปแล้ว คุณไปสถานที่นี้ เออคุณเคยไปสถานที่นี้บ่อยไหมคะ
ไม่บ่อยค่ะ
อย่าบังได้ไหมคะ
ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าเอาแบบช่วงนี้ก็ไม่บ่อยค่ะ
เรียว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 
ช่วงนี้ไม่บ่อยด้วย
ช่วงนี้ไม่บ่อย
อืม
ช่วงไหนถึงจะบ่อยวะ
มึงตอบมาอย่างเงี้ยเพื่อนมึงก็ไม่ได้ประโยชน์ด้วย
นั่นเลย
จริง
เอ้า ได้ประโยชน์เดี๋ยวเขารู้
spy แบงค์เลยอะ
เดี๋ยวว่าแต่ spy เลยเพื่อนก็แบงค์เลย
ช่วงนี้ไม่บ่อย ช่วงไหนจะบ่อยดีนะคะ
เออ
อดีตเคยบ่อยค่ะตอนนี้
ไอ้ อ่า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 
เออ
อ่ากลัว
get get get
อ่ะต่อค่ะ
ถาม JR
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่
ช่วงเวลาทำงานของ JR คือกี่โมงถึงกี่โมง
แล้วแต่ assign
เอ
อ่าแอสซ
แล้วแต่ผู้ ผู้มีอำนาจ
อ
า
assign
เออ
แอส
เอ๊ะมันตอบได้ดี
เออ
ตอบได้ดี
เหลือพี่ตักแล้วแหละ
ถามมา
ชอบไปไหนที่สุดในที่ที่นั้น
ชอบไปได้เหรอวะ
มัน ไปที่กินอะ
อ่า
ได้ประโยชน์หรือเปล่า
ที่ที่มีของกิน
เกมเนี้ยมันต้องช่วยให้เพื่อนได้ประโยชน์ด้วยใช่ไหมวะ
ไปที่ที่มีของกิน
ห้าง ห้างสรรพสินค้าแน่เลย
อ่าแน่เลยแน่เลย ใช่แน่ใช่แน่
บอกเยอะกว่านี้ไม่ได้
เออ
เพราะว่าไม่รู้
ไม่ใช่ เพราะว่าเขาจะรู้ตำแหน่ง
อ่า
อ๋อ
สำคัญ
อืมตำแหน่งสำคัญ
ถามสอง
พี่ตักน่าสงสัย
อีกละ
ค่ะ
มา
อาชีพนี้ อาชีพของคุณสองอะค่ะ
อืม
ต้องเจอกับผู้คนวันหนึ่งนี่ประมาณกี่คนคะ
โอ้โห
เอาอาชีพจริงหรืออาชีพ
อ่าบอกไม่รู้ บอกไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
อาชีพที่จับได้ใช่ไหม
เดินเข้ามาคุยคงเป็นร้อย เดินผ่านคงเป็นพันอะ
อื
โอ้
อืม
ม
โห
คำถามเนี้ยถ้าแต้วตอบไม่ได้ ฟันธงเลย ตึกที่อยู่อะสูงกว่าหรือเตี้ยกว่าห้าชั้น
สูงกว่าค่ะ
โอเค ตามสบาย
สามารถโหวตได้เลยโหวตได้เลย
ตามสบาย
ตามสบาย
ทำไมอ่ะ
มันไม่มี
เอ้า เอ้าแล้วทำไมมีคนทำไมอ่ะ
เอ้า
เอ้าเอ้า
เอ้า
ยังไงนะ
มีคำถามเฉย
มี มี spy กี่คนวะ
หรือพี่อิ๋วเขียนว่าสอง
อ่ะแต้วถามค่ะ
ถามค่ะ
อ่ะ
และตึกตึกนี้นะคะอ้าวกูถามใครก่อน
เออเอออ่ะอ่ะอ่ะ
อ่าตึกตึกอ่ะแล้วแบบมีตรงมีตึกเออ
แสดงว่าไม่มีคนสงสั
อ่า
ย
มันเหมือนแบบโอเคภาพรวมอะไรเงี้ย
อ่าโอเคภาพรวม
แต่อีกอนอีกอนเป็นคนถามมึงยังนะ
ฮะ
มีคนถามยัง
ยังมาสิ
มั่นใจ เป็นคนมั่นใจถามนะคะ และตึกที่คุณอยู่เนี่ยค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้ว
มีคนดูคนดูยิ้ม
คุณอยู่ชั้นประมาณที่เท่าไหร่คะ
ไม่ได้อยู่ที่ตึก
อ้าวไม่ได้อยู่ที่ตึกเลยเหรอคะ
ไม่ได้อยู่ที่ตึกค่ะ
งงแล้วงงแล้ว
อ้าว อ้าว
ทำงานนอกเครื่องแบบเหรอคะ
งงแล้
โดยตำแหน่งอีฉันไม่ได้อยู่ในตึกเลยค่ะ
ว
ผมเชื่อว่าเพื่อนๆที่ดูทางบ้าน ชัดมากว่าใคร ชัดมาก
งง
อ่
แต่ที่ชัดกว่าคือ
แล้ว
า
เนี่ย นี่งงทำไม และนี่งงทำไม
เออ
กดหยุดนาฬิกาแล้วโหวตได้เลย
ไม่กำลังคิดว่าใครเป็นใคร
อ่า
ใครเป็นใคร
ไม่เห็นมีใครเข้าโลเลย
เออ
โหวตเลยไหมล่ะ
เอ้ย
เออ ถ้าโหวตนี้จะร้องเพลงแล้วนะ
ตาใครอ่ะ
ถ้าอ๋อถามย้อนถามพี่แต้วไม่ได้เนาะ
ใช่
ไม่ได้ค่ะ
มึงแวะมาถามทางนี้หน่อยที่กูคาใจ
อ่ะ
ถามนี้หน่อยดิ
ถามลูกแก้ว
มาค่ะ
สถานที่แห่งนี้โดยตำแหน่งแล้วพนักงานใส่ชุดยูนิฟอร์มไหม
ใส่
อืม
ใส่ค่ะ
เอออ่ะ
ดมอย่าดมเลยอะ
ทำไมวะ
ใส่
ทำไมถึงอึกอักอึกอักวะ
พนักงานทุกตำแหน่งมียูนิฟอร์ม
เอออ่ะโอเค
เธอสงสัยในตัวฉันได้ยังฉันได้
นั่นไงวะ
เดี๋ยวก่อนนะ
เลิกสงสัยในตัวฉันได้ยัง
เลิกแล้วเลิกแล้ว
ไปค่ะ และที่นี่นะมา recap กันหน่อยไหม
อ๋อ spy เผยตัวได้เลยเหรอ
ใช่มา
ใช่
ใช่ถ้ารู้แล้ว
อืม นี่คือ
กูรู้อะไรนะ
แต่เรารู้แล้วนะว่าใครเป็น
ไม่
spy
ไม่
เออแต่ทุกคนรู้แล้ว
ไม่ใช่ว่าเขารู้
แต่ทุกคนรู้แล้ว
แต่เขาอะฟังแล้วกูไม่รู้เรื่องแล้ว
กูไม่รู้เหมือนกันกูเลย recap ก่อน
ไม่ได้อะไรเลย
ถ้าร้องเพลงก็คือรู้เลยนะตำแหน่งเนี้ย
ร้องอีก
อ่ะอย่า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 
อ้าวเหรอ
ไม่ sugar daddy
อ่า
อุ้ยตอนแรกตอนแรกกูจะตอบอันนึงแต่พอเนี่ย
ก็ยังไม่รู้อีกเหรอ
มึงเจอตึกสูงเกินห้าชั้นเข้าไปก็รู้
มัน ไม่ แสดงว่ามันไม่เกิน ถูกไหม
ก็เจอตึกสูงเกินห้าชั้นทุกคน อ๋อ
ก็แสดงว่ามันไม่เกิน ส่วนใหญ่ทุกแผนกมียูนิฟอร์ม มีอะไรอีกนะ
ไม่บอก
ไม่ ตอนไหนมาตอนนี้มันต้องช่วยกัน recap ได้ไง
ไม่ ไม่ช่วย spy
เออ
ช่วย spy ด้วย
ตอบมา
สนามบิน
เฮ้ย
Oh my god
ก็แหละปะเนี่ย
wrong
เป็นไรอ่ะเราอ่ะ
ถูกค่ะ ถูกถูก
เย้ ตอนนี้เราถามอะไรรู้ป่ะตึกแอคชั่น
โอ้ใช้คำว่าตึกแอคชั่น
อันนี้ spy ก็ชนะดิทายถูกใช่ปะ
ใช่สบายชนะ
จะเล่นชนะได้เหรอกรเราใบขนาดเนี้ย
เออเราใบขนาดนั้น
เออก่อนใบเยอะไปหน่อยอ่ะ โทษที
ตอนนี้ฉันยัง
อย่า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 ไม่ sugar daddy
อ่า
จุดนี้คืออะไรป่ะ สูงกว่าตึกห้าชั้นก็ห้า
ฮะ
ตึกที่อยู่อะสูงกว่าหรือเตี้ยกว่าห้าชั้น
สูงกว่าค่ะ
โอเค ตามสบาย
ดูสายตาบอกเลยว่า
เครื่องบินชนดิพี่
มีอะไรอ่ะ
อ่ามึงแหละ
มันมีหอคอย
หอบังคับการบินอ่ะ
แหละใช่
หอคอยอ่ะหอ
อ๋
หอบังคับการบินมันต้องสูงกว่า
บังคับ
อ
ห้าชั้น
ใช่
ไม่เราถามตึก
ต้องทั่วตึกทั่วไปไงทั่วไปเออตึกทั่วไป
ถามตึกทำงานตึกที่อยู่ ไม่ได้พูดถึงหอบังคับการบิน
มันไม่
เธอแต่ถ้าตึกที่ดอนเมืองเนี้ยไม่เกินห้าชั้นเนาะ
เกินแต่ว่ามันอยู่ในสนามบิน
ไม่เกินเกินได้ไง
ไม่เกิน
ไม่เกิน
โอเค อันนี้ไม่โทษทีไม่มีความรู้
บังคับการบินสิ
นี่ไงเป็นกาวนี่ไง
อะไรคือ
อยู่เป็นกาว
BFS
กราวเราไป
กูเป็น ticketing ก็เลยถามกันว่ากูอยู่ตรงไหนวะ
อืม
ticketing เหรอ
ก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละ
เออ
แต่ว่าอยู่
ใช
Getting
เคาน์เตอร์
่
ก็ข้างหน้าไงพี่
ที่ขายตั๋ว
ไม่แค่คิดอยู่ไงว่าไอ้เคาน์เตอร์เนี้ยมันคือเคาน์เตอร์ที่ขายข้างนอก หรือมันคือไอ้ตรงที่เช็คอิน
เช็คอิน
no ที่ที่เช็คอิน
เช็คอิน
ข้างใน
เลย
เช็คอิน
เราเรียก ticketing
ไม่เป็นไรนะคะ
ใช่ใช่
ไม่ก็ตรงขับ
ตอบถูกค่ะ
แล้วบอกว่าที่บอกว่าไม่ได้ทำงานอยู่ที่ตึกอ่ะ
ตากแดดไอ้ค่ะตากแดด ตากแดดก่อนตากแดด
เป็นแอร์ค่ะ
ตัวอยู่ข้างกันเลยเนี่ย
นี่คิดอะไรรู้ป่ะ นี่คิดว่าอะไรวะเป็น cargo อะที่แบบว่า
ไม่แต่ JR
เอ อคิดเหมือนกัน
JR พูดมาคือคิดเลยว่าแบบ ใช่มันต้องเป็นสจวตแต่ตอนไอ้กรณ์พูดกูคิดว่ากูเป็นอะไรนะ
cargo ใช่ไง cargo แบบว่า เอาของลงโหลดกระเป๋า
ร้อน
loading loading
และนี่คือเกม Spyfall กิจกรรมนี้นะครับ ถ้าเวลาเราเล่นด้วยกันนะครับ สิ่งที่ได้คือได้ความสัมพันธ์นะฮะ
เลย
ได้ไหม
สัมพันธ์อะไรอ่ะ
ได้ไหม
ได้ความได้ความตะโกนนะฮะได้ความเอา
ได้เจ็บคอ
ได้เจ็บคอ
ได้ใช่นะครับจริงๆเกมนี้นะครับถูกออกแบบมานะฮะจริงๆแล้วมันเป็นเกมที่มีเล่นทั่วไปแต่เราเอาถูกออกแบบมาให้ใช้ในองค์กรได้ ด้วยเหตุผลที่ว่าเราจะได้กล้าคุยกล้าถามกล้ากับคนอื่นๆได้ ได้ฝึกในเรื่องของวิธีการคิดตรรกะต่างๆ ด้วย และที่สำคัญ ฝึกในเรื่องของการ storytelling ในการเล่าว่าเออเราจะเป็นยังไงทำยังไง ซึ่งทักษะพวกนี้ครับเป็นทักษะที่เป็น soft skill ยุคใหม่ที่ทุกองค์กรต้องมีนะฮะแล้วก็อย่าไปถือสานะครับกับเรื่องอาหารเรื่องน้ำที่มันอยู่ตรงนี้นะฮะเวลาทำเราอยากให้ทุกอย่างมันเป็นบรรยากาศแบบสบายๆคุยเล่นกันได้เท่านั้นเองนะครับและนี่คือ Spy for ครับผม องค์กรไหนนะครับ อยากที่จะส่งทีมของคุณมาเล่นแบบนี้ ติดต่อเข้ามาได้เลย เราจะเชิญทีมคุณมาเล่น แล้วมาดูซิว่าทีมของคุณเนี่ยจะมีวิธีคิดวิธีการเอาตัวรอดยังไง กับทีมบิ้วท์ดิครับผม
เฮ้ยโอ้ชนะสุดยอด